ใช้สิ่งที่ไม่ให้จิตเนี่ยเต็มที่เรื่อยๆนะ จิตเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนี่ยต้องเต็มที่ตลอด เป็นประธานตลอดนะ ให้มันพร้อมกันไปกับทั้งสังสารวัฏนะ <coughs> กายมีแล้วจิตมีแล้วเนี่ยเออ แต่ไม่ต้องไปหลงกับมันไม่ต้องไปคอยอยู่กับมัน ไม่ต้องไปคอยห่วงมัน สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนี่ยสิ่งที่มันไม่ใช่กายไม่ใช่จิตไม่ใช่สรรพสิ่งเนี่ย เป็นพื้นฐานตลอด และการอุปโลกกายจิตเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับ นะ ไม่เกี่ยวกับหลงหรือไม่หลงไปเอง ทุกอย่างต้องพร้อมกันไปนะ แบบไม่ต้องห่วงกายห่วงจิตไม่ต้องห่วงสรรพสิ่งให้พร้อมกันไปแบบไม่ต้องอะไรห่วงอะไร ไม่ใช่แบบอะไรต้องคอยอยู่กับอะไรเออพร้อมกันไป ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วนะ เออ เพราะให้มันพร้อมกันไปนั่นแหละ ไม่ต้องไปคอยแยกอะไรออกจากอะไร ไม่ต้องไปคอยแยกจิตออกจากสรรพสิ่ง ไม่ต้องแบ่งแยกสภาวะลักษณะนะ ที่ดูที่รู้ที่เห็น ที่ได้ยินที่สัมผัสไม่ต้องไปคอยแยกสภาวะ จากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยพร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง แบบไม่ต้องหลงแบ่งแยกอะไร มันจึงเป็นอนุภาพในการดับล้างว่างล้างสังสารวัฏพร้อมกันไป ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง อย่ามัวแต่มีอะไรไปคอยไม่เกี่ยวอะไร หรือคอยไปเกี่ยวอะไร ให้มันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปทุกอย่าง สรุปก็ต้องล้างตัวผู้สรุปเองนะ ไม่ต้องไปคอยหาบทสรุปอะไรอีก สรุปล้างตัวผู้สรุปเอง บทสรุปของทุกอย่างเนี่ยเออมันคือทุกอย่างมันแล้วแล้วไปหมด ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกรูปแบบของการอุปโลกนะสมมุติทั้งหลายแล้วแล้วไปหมด นั่นแหละคือบทสรุป แม้กระทั่งความหลงก็ยังแล้วแล้วไปในความหลงเอง ดังนั้นไม่ต้องมีผู้ไปคอยละความหลงซ้อนลงไปอีก กิเลสก็แล้วแล้วไปในกิเลสเอง ไม่ต้องมีผู้ไปคอยละกิเลสซ้อนลงไปอีก ผู้ละกิเลสเป็นกิเลสซะเอง ในเมื่อทุกอย่างมันไม่มีความหมายในความเป็นตัวมันเองสักอย่าง แม้แต่กิเลสเองมันก็ไม่ได้ให้ความหมายในความกิเลส แล้วมีใครไปให้ความหมายกับมัน ก็ต้องทุกอย่างล้างตัวล้างเองนะ ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่มีความหมายในความเป็นอะไร ก็ต้องตามเนื้อหานั้นนะเป็นประธานไว้ตลอด ไม่ได้เอาความคิดความเห็นกันแบบไหนอย่างไรเป็นประธานนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อ่ะเออต้องเป็นประธานไว้ตลอด ทิฏฐิชนะชนิดล้างทิฏฐิเองเนี่ยนุสติขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ไปล้างสังสารวัฏให้เอง ให้มันเป็นเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปนะ ล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ระลึกขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ให้ไปจบให้สังสารวัฏ มันจะได้ไม่ต้องมีตัวผู้ปฏิบัติจะได้จะถึงจะมีจะเป็นอะไร ในเมื่อทุกอย่างมันไม่ได้มีความหมายในความเป็นอะไรจึงไม่ต้องคอยอุปโลกตัวผู้ปฏิบัติ เพื่อจะไปเข้าถึงอะไร เพื่อจะให้หมดจากอะไร เพื่อจะให้เป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรไม่ต้องมี ทุกอย่างก็จากไม่มีตัวไม่มีเอง ไปจบให้สังสารวัฏนะใช้เนื้อหานี่แหละไปจบให้สังสารวัฏ สังสารวัฏเขาจะมีจะเป็นกันแบบไหนอย่างไรก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองนี่แหละจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปตามมีตามเป็นกับสังสารวัฏ หลงมีหลงเป็นกับสังสารวัฏ หลงหลุดหลงไม่หลุดกับสังสารวัฏ หลงละหลงไม่ละกับสังสารวัฏไม่ต้องไปตามสังสารวัฏ แต่ก็ท่ามกลางสังสารวัฏเหมือนเดิม ไม่ได้ปฏิเสธสังสารวัฏ แต่ใช้เนื้อหานิโรธนิพพานนี่แหละล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ หากสังสารวัฏมันยังไม่หมดก็ใช้เนื้อหานี่แหละล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ พอสังสารวัฏยังมีอยู่ มหากรุณาจึงมี แต่สังสารวัฏไม่มีมหากรุณาก็ไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป เมื่อถึงเมื่อถึงคราวนั้นแล้วเออมันก็ไม่เกี่ยวกับมีมหากรุณาหรือไม่มีมหากรุณา แต่หากสังสารวัฏยังมีอยู่มหากรุณาจึงมี จะเคยปฏิบัติกันมาแบบไหนเคยฝึกกันมาแบบไหนอย่างไร ระเบียบขั้นตอนมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหนก็แล้วแต่ เออบทสรุปก็คือทุกอย่างแล้วแล้วไปหมด บทสรุปก็คือบทสรุปอันเดิม เออ จะปฏิบัตินะศีลสมาธิปัญญากันแบบไหนอย่างไร จะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่บทสรุปก็คือบทสรุปตัวเดิม คือทุกอย่างแล้วแล้วไปหมด จะได้จบตัวหลงปฏิบัติ ตัวปฏิบัติใจ สิ่งที่ให้เนี่ยมันเป็นเนื้อหานะนิโรธนิพพานสรุปนะ จบกันตรงๆเลยนะไม่ต้องไปพา สร้างตัวสร้างตนไปปฏิบัติอะไรซะก่อน จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่แหละ สรุปกันตรงๆนี่แหละ ตรงแบบล้างตรงตรงแบบสลายกันในตรง ไม่ใช่เอาตรงไปอะไรนะ ไม่ใช่ตรงไปไหน ถ้าตรงไปไหนคือมันคดไปเรื่อย ถ้ามันมีตัวอะไรไปตัวอะไรมาตัวอะไรตรงไปอะไรเดี๋ยวมันก็คดไปเรื่อย ขนาดบอกว่าตรงกลางมันยังคดเลย เพราะมันกลางโดยทิฏฐิอ่ะ เออมันก็ไปติดทิฏฐิกลางกันแบบไหนกลางกันอย่างไรเออ มันยังอะไรกันในทิฏฐิ เกี่ยวกับคำว่ากลาง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดเลยตรงกลางทางสายกลาง ใช้คำว่าสุญญตาดับล้างว่างล้างพร้อมกัน มันจะได้นะล้างทิฏฐิแง่มุม ที่มันเกี่ยวกับตรงกลางทิฏฐิแง่มุมเกี่ยวกับทางสายกลาง ถ้ามันเป็นทางเนี่ยมันไม่ใช่หมดนะ ถ้ามันยังมีตัวผู้เดินทาง มันก็ยังไม่ใช่ตรงตัวผู้เดินทาง แล้วมันก็ไม่ใช่ตรงที่ทางด้วย ทุกอย่างก็ต้องจากไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง มันจะได้จบทุกหนทางจบทุกเส้นทางจบตัวผู้เดินทางเออ นั่นแหละจบตัวจบเอง เมื่อจบตัวจบเองกันดีๆแล้วเนี่ยมรรคผลนิพพานไม่มี ที่มรรคผลนิพพานมีเนี่ยเพราะมันมีความหลง เมื่อหมดความหลงแล้วมรรคผลนิพพานไม่มี เพราะมันหมดความหลงสำคัญตัวเป็นผู้เดินทาง หมดหลงหมดความหลงความเห็นความหมายในความเป็นเส้นทาง หมดความสำคัญมั่นหมายในจุดหมายปลายทาง เมื่อหมดหลงแล้วมรรคผลนิพพานจึงไม่มี ที่มรรคผลนิพพานมีเพราะมีความหลง หลงไปแสวงหาหนทาง หลงไปอุปโลกเส้นทาง องค์พุทธะเนี่ยท่านดำรัสตรัสกล่าวประโยคไหนเนี่ย เฉพาะหน้าต่อองค์นั้นๆก็คือสำหรับองค์นั้นๆนะ ไม่หลุดช่วยให้กับ องค์นั้นๆเฉพาะหน้าเออ ดังนั้นเนี่ยที่รวบรวมสังคายนาในพระไตรปิฎกเนี่ย ประโยคไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ใช้ไม่ได้กับเธอก็ไม่ต้องใช้ใช้ประโยคที่มัน นะ เมื่อระลึกขึ้นมาแล้วมันคลายกันในตัวมันเองใช้ประโยคนั้นได้ใช้ประโยคนั้นบ่อยๆแต่ประโยคไหนที่มันระลึกขึ้นมาแล้วไม่คลายไม่ต้องไปใช้ เพราะมันไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่สังคายนาพระไตรปิฎกนะ เอาทุกประโยคเหมาเอาทุกประโยค ไปยึดว่าจะต้อง เอาทุกประโยคมาใช้ได้กับทุกคนมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่องค์พุทธอุปโลกนะ ผ้าขาวผืนหนึ่งให้กับพระรูปหนึ่งนะ ไปคำ ก็ต้องไปเรียนแบบกันไม่ใช่ เออแต่ให้มันเป็นบทสรุปจริงๆนะที่มันทิ้งตัวทิ้งเองละตัวละเอง ตรัสรู้ก็บังเกิดขึ้นณตอนนั้น ไม่ใช่ไปมัวแต่ลูบๆคำๆ แต่ให้มันเป็นบทสรุปจริงๆที่มันทิ้งตัวทิ้งเองละตัวละเองกันทุกเวลาทุกทุกวินาที ทุกๆเสี้ยววินาที ท่านไม่ได้สอนให้ไปเป็นอะไร ท่านไม่ได้สอนให้ต้องไปห่วงคอยทำอะไร ท่านไม่ได้ สอนสั่งให้สร้างกฎเกณฑ์กติกาเพื่อมาจับผิดจับถูกกัน มาห่วงหวงอะไรกัน ท่านไม่ได้สอนให้ไปเฝ้าอะไร ท่านแค่สะท้อนความเป็นจริงให้ฟังว่าทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติด ก็แค่ จบตามที่ฟัง ไม่ใช่เอาของท่านไปเป็นภพเป็นภูมิต่อ ไม่ใช่เอาของท่านไปตีความจำแนกแจกแจงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไปอีก คำไหนก็จบกันในคำที่ท่านกล่าว จบกันทุกประโยคตัดกันทุกประโยค แล้วก็ทุกอย่างให้มันพร้อมกันไปนะ พร้อมตื่นพร้อมโพล่งไปด้วยกัน มันไม่ใช่แค่จบอย่างเดียวนะ มันไม่ใช่แค่นิพพานมันไม่ใช่แค่ว่าง แต่มันเป็น เนื้อหาตรัสรู้และเป็นกำลังในการไปจบช่วยสังสารวัฏต่อไปอีก มันไม่ใช่จบแล้วจบเลยดับแล้วหลับเลย ถ้าจบแล้วจบเลยดับแล้วดับเลยเนี่ยทำไมมีองค์พุทธะหลายพระองค์ จึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องอุปโลกมาจบช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆ ดังนั้นก็ต้องเต็มที่ดีๆทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เองเต็มที่ดีๆพร้อมตื่นพร้อมโพลงไปด้วยกัน ไปจบช่วยสังสารวัฏ ไม่ต้องมีอะไรห่วงอะไรแล้ว กายจิตเนี่ย มีแต่การอุปโลกไปจบช่วยสังสารวัฏนะแบบไม่ต้องห่วงกายไม่ต้องห่วงจิต ไม่ต้องห่วงว่าจิตจะเป็นยังไง แค่อุปโลกกายจิตไปจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องคอยห่วง จิตกุศลจิตอกุศลไม่ต้องไปคอยห่วง จิตดีจิตไม่ดีไม่ต้องไปคอยห่วง ก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยเป็นพื้นฐานตลอดมันไม่เกี่ยวกับจิตไปแล้วไงเออจากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตไง มึงจะหมดมันจะหมดความหมายไปเองจิตดีจิตไม่ดีหมดความหมายไปเอง จิตกุศลจิตอกุศลมันจะหมดความหมายไปเอง ก็จากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีไม่มี กิเลสมีหรือไม่มีก็หมดความหมายไปเอง ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองในทุกอย่างพร้อมกันไปทุกอย่างไปด้วยกัน เออมันก็ ไม่ใช่อะไรห่วงอะไร ไม่ใช่อะไรต้องคอยห่วงอะไร